แต่จากงานที่ชัยยาเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวลาดแค่พังงากันมั่งค่ะอบต.ทุ่งคางกจังหวัดพังงาค่ะได้มีการจับมือชุมชนเปิดลาดนัดซี่เขี้ยวคนรักสิ่งแวดล้อมริมคลองนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนค่ะ นี่แหละผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานว่าที่บริเวณริมคลองบางกันตำบลทุ่งคางกอำเภอเมืองพังงาค่ะนายเดชภูวิทย์ภักดีสนิทปลัดอำเภอหัวนากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอเมืองพังงาท่านไปเป็นประธานเปิดตลาดนัดซี่เขี้ยวคนรักสิ่งแวดล้อมค่ะโดยมีผู้นำท้องที่มีชาวบ้านครูนักเรียนจากโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลยขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะเขาก็ได้มีการนำสินค้าด้านการเกษตรเบียเบาเกลียงมีว่าอีเป็นผักพื้นบ้านมีอาหารมีนมพื้นถิ่นออกมาตั้งโต๊ะเนี่ยแหละค่ะค่ายกันริมซ่องฟั่งคลองค่ะซึ่งในพิธีเปิดก็มีขบวนแห่กลองยาวกันนะคะแล้วก็มีการแสดงของเด็กและก็ประชาชนบนเวทีมีการสาธิตการร่อนแร่ดีบุกด้วยเลี่ยงในลำคลองค่ะนี่แหละแล้วก็มีเด็กๆและนาลงไปเล่นน้ำเล่นห่วงยางในลำคลองกันอย่างนุกน่านค่ะพร้อมกันนี้อบต.ทุ่งคางโงก็ได้จัดโครงการคัดแยกขยะมลพิษเพื่อคุณภาพชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยใช้ภาชนะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงสามารถที่จะนำขยะอันตรายเนี่ยมาแลกไข่ได้กันนะคะแล้วก็ขยะรีไซเคิลเนี่ยแหละค่ะมาแลกเป็นสิ่งเอ่อเป็นสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคได้ค่ะ
อืม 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 ครับ อืม เล่นน้ำนะ ครับ ครับสำหรับบ้านบางกันในอดีตเป็นพื้นที่ทำเมืองดีบุกนะครับนะขนาดใหญ่มีลำคลองบางกันเป็นลำคลองสายหลักที่มีแร่ดีบุกเป็นจำนวนมากคนในพื้นที่จึงยึดอาชีพทำเมืองแร่ดีบุกและก็ร่อนแร่ดีบุกในคลองในคลองเอาไปขายนะครับเมื่อหมดยุคของเมืองแร่ก็กลับมาทำอาชีพด้านการเกษตรครับทางผู้นำท้องที่และก็ชาวบ้านอะไรเงี้ยว่าช่องริมคลองบางกันเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพพัฒนาเป็นตลาดชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวรวมกับท้องถิ่นนะครับเปิดตลาดขึ้นก็เป็นการทดสอบก่อนจากนี้คณะกรรมการตลาดจะตกลงอีกครั้งหนึ่งว่าจะเปิดตลาดกับวันไหนอย่างเป็นทางการทุกวันหรือไม่นะครับหรือว่า
ค่ะ อืม
ในแต่ละอาทิตย์เนี่ยก็ต่อไปกันน้องยอมแต่แลสภาพพื้นที่แล้วสวยนะ
ค่ะ สวยนะ
มีสนามหญ้าแล้วก็มีคลองยาวๆเลยนะ
ค่ะ
อ่าเป็นพื้นที่ที่สวยทีเดียวแล้วก็น้ำก็ใสมากน้ำก็ไม่ลึกกันเด็กๆเนี่ยเล่นน้ำก็น่าจะสนุกสนาน
เล่นได้บายใจ
นะครับอ่ะ
นะคะ